กับสวัสดีงามๆ พ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ มื้อนี้เฮากะอยู่ร้านธรรมแม่ชีไสยะคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ สำหรับ FC แฟนช่องที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะ ถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆ เด็ดๆ จากทางช่อง พร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ก็ตามต่อนะคะ เลขตาทิพย์เนาะค่ะ ของแม่ชีไสยะเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ช่วงนี้แม่เพิ่นก็ปิดวาจาค่ะพี่น้อง ค่ะ ช่วงนี้แม่ชีเฮาก็ปิดวาจา 15 วันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พุ้นละก็สิมื้อใกล้ๆ มื้อเลขออกพุ้นละค่ะพี่น้องค่ะ เช้าเลข มื้อเลขออกก็ค่อยสิได้สัมภาษณ์กันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ที่แน่ๆ นี่แม่เพ่งตาทิพย์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพ่งตาทิพย์ได้เลขดีๆ เด็ดๆ ฝากต้อนเนาะค่ะ บางเทื่อตัวเลขแนวทางนี่ก็บ่อยากให้งมงาย แต่ว่ากันคันมันตรงๆ มากก็เป็นโชคดีของเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะค่ะ เพ่งตาทิพย์เนาะค่ะ ได้หางเดียวเม็ดเดียวเน้นๆ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อาจสิได้เกิดหรือได้ฝังก็ตัวนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าได้เกิดก็เป็นโชคดีของเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เพราะว่าบางเทื่อก็ดราม่าหลายค่ะพี่น้องค่ะ เอาไว้ซื้อเองโลดแอดเนาะค่ะ โอ้ บ่ต้องบอกค่ะพี่น้องค่ะ บ่ต้องบอก บ่ต้องบอกนะคะเนาะค่ะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลเนาะค่ะ คือจั่ง FC แฟนช่องเนาะค่ะ ที่ฟังคลิปหลวงปู่ศิลาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต้องตั้งใจฟัง บ่แม่นสักแต่สิเอาแต่เลขเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ฟังว่าปู่เพิ่นเว้าจั่งใดเนาะค่ะ มันสิออกตัวนี้ละเนาะ แม่นบ่ค่ะ ทะเบียนรถเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ปู่เว้าจั่งซี้ เฮากะพาดหัวข้อแบบนี้ แต่ผู้ลางคนก็บอกว่าอยากได้แต่ยอดวิว พอที่เว้ามานะว่าอยากได้แต่ยอดวิว เพราะว่าเจ้าบ่ฟังเนาะค่ะ ถ้าเจ้าไปฟังเจ้าสิบ่กล้าเว้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะฉะนั้นก็ฝากเข้าไปเบิ่งไปชมก่อน บ่แม่นอยากได้แต่ตัวเลข ส่วนมากคนแบบนี้สิบ่ใคร่โชคใคร่หมานค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเป็นหยังติ จอบแต่ถ้าเว้าให้คนอื่นพี่น้อง จอบแต่ถ้าเว้าให้คนอื่น ทั้งๆ ที่ปู่เพิ่นเว้า แต่เจ้าบ่ตั้งใจฟัง กูสิหาแต่ตัวเลขกันนะเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็เคลียร์ๆ หาแต่ตัวเลข บัดนี้ก็เลยบ่รู้ว่าปู่เพิ่นเว้าอีหยังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คือสี่โตรวยนี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เคล็ดลับความรวยนี่เนาะค่ะ ปู่ศิลาเพิ่นจะให้คาถาสี่โต ผู้ใดเข้าไปเบิ่งคลิปแล้วบ่เลื่อนผ่าน ท่องทุกมื้อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ปู่ศิลาว่าบ่รวยให้มันฮู้ไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ปู่ว่ารวยจั่งใดก็รวย คันได้สี่โตนี้ไป เป็นคาถาอันศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็ฝากถึง FC แฟนช่องที่คอมเมนต์มาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ผู้ดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าคนนั้นเป็นคนดี ย่อมไม่พาดพิงบุคคลอื่นให้เสียหายค่ะพี่น้องค่ะ หรือว่าบ่เว้าร้ายให้คนอื่นหั้นนะ ดีแล้วก็แล้วไปจังซี้นะคะพี่น้องค่ะ บ่ต้องมาคอมเมนต์ว่าจังสั่นจังสี่ ผู้นั้นดีผู้นี้บ่ดีเนาะ ถ้ามั่นใจปานนั้นเอาไว้ซื้อเองโลดแอดเนาะค่ะ โอ้ย แอดน่ะซื้ออยู่แล้วค่ะ <laughs> พี่น้องค่ะ อย่างน้อยๆก็หยิบอยู่แล้วนะคะ ลอตเตอรี่งวดละใบนะคะพี่น้องเนาะ สองใบนะคะ พอได้ลุ้นค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนสิขึ้นหัวคลิปก็ได้พาดไว้อยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นมักกะจัดขัดกะผ่านค่ะพี่น้องค่ะ แม่นบ่พี่น้องค่ะ อยู่เว้าอยู่นี่ก็สิด่ามาด่าแอดมินมาอีกแล้วนี่ค่ะพี่น้องค่ะ ด่าก็บ่เป็นหยังนะ รักนะ เหมือนเดิม จุ๊บๆเลยแหละเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อยู่ใกล้กอดคอหอมแก้มเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บ่ได้ว่าเด้อค่ะ เพราะว่าเจ้าคอมเมนต์มา ถ้าเจ้าบ่คอมเมนต์มาก็แสดงว่าเจ้าบ่ได้เบิ่งคลิปข่อย ถ้าเจ้าคอมเมนต์มานี่แสดงว่าเจ้าได้เบิ่งคลิปข่อยเต็มที่แล้วเนาะค่ะ ค่อยสิกล้าคอมเมนต์มาว่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ จังใดก็ให้เขาไปฟังเนาะค่ะ ก็อย่าเลื่อนผ่าน เฮาก็สิได้ฮู้ เวลาปู่เพิ่นเว้าหยังเพิ่นเว้าค่อยๆเด้อค่ะ เพิ่นสิเว้าให้แต่ผู้มีบุญได้ยิน เว้าซ้ำหม่องแล้วซะ ผู้ใดบ่ได้ยินหั่นแสดงว่าบุญบ่ฮอดเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นเว้าออกเข้ามาฮอดสี่โต มันสิบ่ออกอยู่นี่ มันก็สิออกอยู่นี่ละเนาะ เลขนะ แม่นบ่ค่ะ ถ้าเข้าไปฟังดีๆได้ยินนะคะ คลิปของปู่ศิลาเนาะ ค่ะ เพราะฉะนั้นปู่บอกผู้ใดมีบุญหลายมันก็ได้ยินเนาะค่ะเนาะ ไปฟังใหม่เด้อพี่น้องเด้อค่ะ ผู้ใดบุญหลายอยากบุญหลายให้เข้าไปฟังใหม่เนาะค่ะ สำหรับคลิปปู่ศิลา มื้อนี้เฮาก็สิมาตามเลขตาทิพย์ของแม่ชีเฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ โตเดียว เข่งๆ แข็งๆ เนาะค่ะ ถืกผิดก็อย่าว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะอยากให้ได้โชคได้หมาน ค่อยนำเสนอฝากต้อนเนาะค่ะ บ่มีผู้ใดอยากให้ FC เสียเงินดอกค่ะพี่น้องค่ะ การเฮ็ดคลิปเฮ็ดข่าว เฮามั่นใจนำเพิ่น เฮาก็ลงให้ปันสู่เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บางเทื่อมั่นใจมันก็หลุดจังซี่ก็มีค่ะพี่น้องค่ะ จังใดก็ใช้วิจารณญาณเนาะ มื้อนี้ก็สิซ้ำเว้าผู้เดียวเด้อนี่ค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าแม่ชีเพิ่นปิดวาจาเนาะค่ะพี่น้อง ก็ขออนุโมทนาขอบบุญ FC ขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะ FC แฟนช่องเนาะค่ะ ที่บ่ถิ่มบ่ปาเนาะค่ะ บางอย่างนี่ก็ไปเฮ็ดบุญอยู่บ้านเด็กกำพร้า ก็ได้ FC แฟนช่อง บ่ว่าสิเป็นทางคุณพี่วิภาดาเนาะค่ะ ก็ขอบคุณเด้อค่ะ เจ้าภาพหลักเนาะค่ะ เจ้าคุณพี่วิภาดาเนาะค่ะ ที่ได้ซอยเหลือมาทางแอดมิน Pora Pharoi เนาะค่ะ ค่ะ อันนี้แม่เพิ่นก็ได้เปลือกหอยมาค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อที่สิเฮ็ดคุณเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สิฮ้องว่าจั่งใดล่ะ เก็บไว้ค่ะพี่น้องค่ะ อันใดที่ว่ามีคุณเนาะ ค่ะ อันนี้คุณหนึ่งเด้พี่น้องค่ะ คุณมักกัดเข่าเด้นี่ แต่ว่ามันเป็นเคล็ดลับดีๆเนาะค่ะ บางสิ่งบางอย่างก็เปิดเผยบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ บางสิ่งบางอย่างก็เปิดเผยได้ ค่ะ มาลานธรรมตอนนี้ก็บ่อึดบ่คงต่ำแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แม่ แม่ชีนี่ให้ว่าเฮ็ดเวียกแต่เช้าปานนี้ทันได้สันข้าวอยู่ค่ะพี่น้อง ก็ขอบคุณคุณแม่ทางเมืองเหนือนะคะ ที่ได้ส่งน้ำพริกปลากิโก หรือว่าปลานักเลง หรือว่าปลาเค็มหัวตัดเนาะค่ะ ภาษาไทยนี่ปลาเค็มหัวตัด ทางบ้านแอดนี่ฮ้องปลานักเลง ปลากิโกเนาะค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะ คุณแม่ใจดี เศรษฐีใจบุญเนาะค่ะ พร้อมแป้ง สบู่ ยาสีฟัน ขันเขินเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โอ้ สากกระเบือยันเรือรบเนาะค่ะ คุณแม่เพิ่นส่งมาให้ฮอดบักพริกป่นเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ฮอดข้าวคั่วเพิ่นได้แม่เพิ่น โอ้ สุดยอดในความคุณงามความดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้เขาค่อยว่าอยากมาเผยมาแผ่ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ความดี ผู้ใดคอมเมนต์บ่ดีมากก็ให้เอาไว้เฮือนไว้ซานเนาะค่ะ เอาไว้ฝากลูกฝากผัว เอาไว้ฝากลูกฝากเมีย บ่ต้องคอมเมนต์มาในช่อง Pore Pharui เด้อ เพราะว่าช่อง Pore Pharui คอมเมนต์มาก็ต้องเอาดีๆแน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อย่าไปว่าให้ผู้ใดเนาะค่ะ ทุกคอมเมนต์มันสิบ่งบอกถึงนิสัยใจคอคนคนนั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บัดนี้แอดก็สิพาไปส่องตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ สาธุเด้อแม่เด้อ สาธุ โอ้ ก็มื้อนี้ก็สิได้กินอันข้าวกับลวกอันดอกบักอือนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ฉันข้าวกับลวกดอกบักอือเนาะค่ะ ดอกฟักทองเด้อ มันอิหยังบักอือก็สิยากอีกเนาะค่ะ ลวกดอกฟักทองกับแจ่ว คุณแม่เมืองเหนือล่ะค่ะพี่น้องค่ะ แม่เฮาก็ปิดวาจาอยู่เนาะค่ะ ช่วงนี้อาจสิเป็นวันที่ 16 ตอนเช้าเนาะค่ะ สิได้สัมภาษณ์แม่ชีเฮา ฝากตอน FC แฟนช่องเนาะค่ะ ค่ะ บัดนี้แอดก็สิพาไปเบิ่งเนาะค่ะ สำหรับ FC แฟนช่องเนาะค่ะ ที่ได้ขอเบอร์โทร ขอเลขธนาคารเนาะค่ะ เพราะว่าแอดลงในช่องบ่ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะ เพราะว่าต้องลงแต่เบอร์โทรเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ คุณแม่เพิ่นก็สิตากแล้วก็สิมาห้อยเป็น แล้วก็เอาไปแขวนค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ แนวห้องเงินห้องคำเนาะ เพิ่นก็ว่าเนาะค่ะ ตามครูบาอาจารย์ ก็ขออนุโมทนาบุญเด้อค่ะ สำหรับผู้ที่ขอเลขบัญชีเนาะ แต่ว่าต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะ มันลงในช่องบ่ได้เนาะ ค่ะ ก็ได้ลงได้แต่เบอร์โทรค่ะ เบอร์โทรทุกเบอร์เป็นไอดีไลน์ของแอดมิน Pore Pharui เนาะ ค่ะ นี่ล่ะค่ะ สำหรับเทียนเนาะค่ะ ก็ใกล้หมดแล้ว แต่ว่าเหลือเล่มงามพี่น้องบัดนี้ เหลือเทียน 12 ราศีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เหลือเทียน 12 ราศีเนาะค่ะ ค่ะ เทียนเล่มนี้ โอ้ งามคักเนี่ยเด้อค่ะ จ่อจ่อแล้วก็สิได้จุดแล้วค่ะ เทียนเล่มงาม เพราะมันหมดแล้วเด้ค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิเหลือเล่มค่ะ เหลือเล่มน้อยเนาะค่ะ ก็ขอบคุณเด้อ ผู้ที่อยากถวายเทียนเนาะค่ะ โอ้ อันนี้ไต้มอดเบิดละค่ะ ช่วงจำนำพรรษา เทียนต้องไต้เบิดมื้อเบิดคืนค่ะพี่น้องค่ะ แล้วบัดนี้สำหรับ FC แฟนช่องเนาะค่ะ ที่ร่วมซื้อเทียนจำนำพรรษา แอดก็สิเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเนาะค่ะ เพื่อที่สิให้แม่ชีเนาะค่ะ สวดหนุนดวงเปิดโชคเปิดทรัพย์ให้เนาะค่ะ ตอนนี้ก็เหลือเล่มสองเล่มเนาะค่ะ โอ้ เคิ่งทางไปเนาะเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เข้าพรรษานี่ คันได้เคิ่งทางอยู่เทียนสิบ่มีไต้บ่เนาะพี่น้องเอ้ย ก็ขอบคุณคุณแม่ทางเมืองเหนือนำเนาะค่ะ ที่ส่งเทียน แต่ว่าเป็นเทียนน้อยค่ะพี่น้องค่ะ เป็นเทียนเล็กเนาะค่ะ ค่ะ เทียนจำนำพรรษาต้องเล่มรุ่นพี้ละค่ะพี่น้องค่ะ รุ่นใหญ่แน่เนาะค่ะ ถ้ามันบ่มีมาอีหลีก็สิได้ไต้รุ่นน้อยละ ให้แม่ชีลุกไต้เบิดคืนเอาเนาะพี่น้องเนาะค่ะ อันนี้ก็รุ่นนี้ก็ใส่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ รุ่นนี้คู่หนึ่งน่าจะประมาณบ่ถึง 500 ค่ะพี่น้องค่ะ คู่หนึ่งเนาะ ไม่ถึง 500 คู่หนึ่ง แต่รุ่นหน้าก็สิรุ่นนี้ก็สิรุ่น 2,000 ขึ้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นเทียน 12 ราศีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ 12 ราศี สิครบเบิดทุกราศีเลยค่ะอยู่นี่เนาะค่ะ เทียน 12 ราศีเนาะ แล้วก็สิเป็นทาง FC แฟนช่องที่อยากบูชาข้าวสารกลายเป็นหินเนาะค่ะ ได้ไปไว้กระเป๋าเงินกระเป๋าคำนี่ 9 เม็ดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ใส่กระเป๋าเงินนี่เงินบ่ขาดกระเป๋าค่ะพี่น้องค่ะ นี่เอา บ่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ลองเบิ่งเด้อค่ะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ แล้วก็นกขุมเนาะค่ะ เอาไว้ตั้งหน้ารถหน้าลาเนาะค่ะ คุ้ม คุ้มทุกอย่างค่ะพี่น้องค่ะ แคล้วคลาดปลอดภัย นี่นะคะ เพ่งตาทิพย์ไปทางนี่นะคะ พี่น้องค่ะ โอ้ ในเพิ่นว่าให้เบิ่งอยู่หน้าอกหลวงพ่อโสธรนี่ละ เฮาเบิ่งนี่ละค่ะพี่น้องค่ะ ฟันเม็ดเดียวเน้นๆเนาะค่ะ 91 ค่ะ พี่น้องก็หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เพราะว่าตัวเลขทุกตัวเข้าได้หลุดได้เนาะค่ะ แต่ว่าเฮาบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดเนาะค่ะ ชี้แนะแนวทางเท่านั้น ถืกผิดอย่าว่ากันเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ค่ะ ซื้อลอตเตอรี่นี่ หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาล หยิบได้หยิบเลยเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ มั่นใจ เพ่งมาแล้วเนาะค่ะ เพ่งตาทิพย์มาแล้วเนาะค่ะ 91 แข็งๆเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC แฟนช่องสุขุสุคนเนาะค่ะ สำหรับ FC ที่อยากถวายเทียนเนาะค่ะ ก็โทรติดต่อแอดมิน Pr Pharui เบอร์โทรทุกเบอร์ขึ้นอยู่หั่นก็เป็นไอดีไลน์พร้อมเนาะ หรือว่าทักแชททักไลน์มาขอได้เนาะค่ะ สำหรับขอเลขบัญชีเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ดัง ขอให้รวย สู่คู่สู่คนค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ